โรงเรียน Ban NongGad ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลลมสัก อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน โดยมี นางสุภวรรณ จิตภักดี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของนักเรียนในยามเช้า คือภาพแห่งความสุขที่เกิดขึ้นทุกวัน โรงเรียน Ban NongGad กับกิจกรรมดีๆ ภายใต้แนวคิดเรียนดี มีความสุขที่มุ่งเน้นการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคมและสติปัญญาไปพร้อมกัน ในสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นและเป็นมิตรทุกเช้า นักเรียนจะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากคุณครูและเพื่อนๆ ที่หน้าประตูโรงเรียน ผ่านกิจกรรม ยิ้มทักทาย สวัสดีด้วยใจ จากนั้นนักเรียนทุกคนจะได้ร่วมมือกันในกิจกรรมเด็กดี วิถีโรงเรียน Ban NongGad ใจใส โรงเรียนสะอาด ปรนนิบัติสถานที่ ดูแลความสะอาดภายในห้องเรียน สนามเด็กเล่น บริเวณรอบโรงเรียน และห้องสุขา ตามนโยบายสุขาดี มีความสุข เทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เมื่อเข้าสู่ห้องเรียน การเรียนการสอนจะถูกออกแบบให้เน้นความสนุกสนาน และการมีส่วนร่วมผ่านกิจกรรม Active Learning ที่หลากหลาย นักเรียนได้ฝึกคิด ฝึกลงมือปฏิบัติ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆ อย่างมีความสุข ส่งผลให้นักเรียนเกิดทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างรอบด้าน เน้นการฝึกทักษะอาชีพ ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ มีงานทำ สนองนโยบาย Learn to Earn และ เอส เอส เค ทรี e-Market